เจอกิ่งแห้งหนึ่งกิ่ง เดี๋ยวจะตัดมาดูว่าจะเป็นหนอนหรือจะเป็นเชื้อรานะคะ ตัดลงมาเรียบร้อยนะคะ คือถ้าเราเห็นกิ่งแห้งแบบนี้ค่ะ มันก็จะหลักๆก็จะมีไม่หนอนก็เชื้อราถูกไหมคะ แต่อันนี้นะคะ ไม่มีรอยหนอน แต่มีรอยเชื้อรานะคะ เห็นไหมใบก็จะ ไหม้เหมือนน้ำร้อนลวกนะคะ แล้วก็กิ่งก็มี รอยเชื้อราเข้าทำลายนะคะ อันนี้คือ ฟิวซาเรียมนะคะ ฟิวซาเรียม ก็จะเข้าทำลายปลายกิ่งนะคะ เนี่ย ใบเป็นแบบนี้เลย อันนี้ ตัดตรงส่วนที่เป็นนะคะ มาผ่าดู จะเห็นว่ารอยของเชื้อราเป็นไงคะ ช้ำเข้าไป ในส่วนของท่ออาหาร เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้คือ ลามนะคะ เห็นไหม แบบนี้คือลาม เดี๋ยวเราต้องตัดกิ่งแบบนี้ค่ะ ไปทำลายทิ้ง แล้วก็ฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มา ตอนนี้ก็คือฝนตกเยอะนะคะ ก็มีปัญหาของเรื่องเชื้อราบ้าง นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เราต้องหมั่นสังเกตนะคะ คือถ้าเป็นแบบนี้กิ่งนี้อาจจะเข้าไปแล้ว เยอะแล้วนะคะ เราต้องตัด เห็นไหมคะ ตรงรอยที่ตัดอะค่ะ ก็จะยังไม่เข้าเห็นไหมคะ นี่ก็จะตัดไปทำลายทิ้ง แล้วเดี๋ยวก็จะฉีดไตรโคเดอร์มาปูพรมนะคะ ก็จะช่วยได้ค่ะ